สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข <coughs> ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆ คอนเซปต์นะ ประจำในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 แรม 9 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง เราก็ต้องมองผ่านในตรงนี้โปรแกรมนะ รูปมันเล็กเหลือเกิน <laughs> มองไม่เห็นนะ วันนี้ก็ ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ เพราะว่า วันจันทร์เนี่ยถือว่าเป็น อุบาทนะ ให้ฤกษ์ไม่ได้ในดวงชะตา นะครับ ก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมจะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับทำบุญสวดมนต์พระ นะ วันนี้วันจันทร์ก็สีเหลือง นะครับ แล้วก็ทางดวงจีนวันนี้ระบบธาตุ นะก็ถือว่าเป็นธาตุไม้ไม้กะ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันกะโง่นะครับ แหมวันกะโง่ คือบางทีพูด ภาษาจีนม้าเนี่ยนะ มันออกโง่โง่โง่ ไม่ได้ด่าใครว่าโง่นะ <laughs> ไม่ใช่บางทีเราก็พูดแบบแหมกลัวแบบเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าไปด่าว่าใครเนี่ย ไม่ใช่นะ มันเป็นคำว่าโง่เนี่ยมันของคนปีม้า นะ อันนี้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันใน แรม9ค่ำเนี่ยนะครับความฝันจะดีเสมอถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี ในดวงชะตา นะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องการนุ่งผ้าชุดมามีไลน์มาก็เก้งติ้งหนึ่งมันจะส่ง มันจะมาเมสเสจนะ ต้องขออภัยนะบางทีอาจารย์อาจจะติดธุระติดคิวดูดวงติดอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้รับ ไลน์เปิดไลน์หรือรับสายก็ รอหน่อยประมาณชั่วโมงหรืออะไรเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะครับ บางคนเดี๋ยวคุณไม่รู้ว่าอย่างไรใช่ไหม นุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันจันทร์ท่านรักมากสระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์เจริญรูปงามดีในดวงชะตา นะครับวันนี้เนี่ยคุณทำให้เต็มที่ไปเลยนะ เข้าบาร์เบอร์นะครับแล้วก็ สวดมนต์พระคาถาโชคลาภ อะไรก็ว่าไปวันนี้คุณจะสมหวังให้คุณทำตามนี้เลย เข้าร้านตัดผมทำอะไรให้เรียบร้อยสวดมนต์คุณจะมีโชคในวันนี้เลย อย่างเร่งด่วน อันนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุนะครับใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณสมหวังในทุกประการ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย ปึ้งปึ้ง นะ ไม่พอต้อง สั่นโกปีด้วย เดี๋ยวก่อนนะพอดีช่วงนี้มันก็มีงานดูฮวงจุ้ยเข้ามาหลายท่าน นะครับบางคนก็ ง่าย บางคนก็ยากแสนยาก บางคนก็ต้องเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับวิญญาณโง่กุ้ยอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์เพิ่งจัดและปรับให้ไปนะครับเดี๋ยวรอดูซิ สัก3 วัน 7 วันนะถ้ามันโอเคดี นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาบอกให้ฟังว่า มันใช้ได้ผลประสบความสำเร็จ นะครับตามหลัก แบบโบราณเนี่ยนะ บางทีเนี่ย คุณอาจจะไม่เข้าใจแล้วเอ๊ะฮวงจุ้ย พอดีเขาไปติดนู่นติดนั่นเอาอะไรมาแขวนเอาอะไรเงี้ย มันมีผลนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเอามาแขวนจนแบบว่าเต็มไปหมดนะไม่ใช่นะ เราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญ นะครับของอาจารย์ที่คุณจะเห็นบ่อยเนี่ยส่วนมากอาจารย์จะใช้น้ำเต้า ดูด ทั้งสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับแล้วก็คายเป็นทรัพย์สินเป็นโชคลาภให้กับคุณ นะครับเสริมในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน นะมันก็แล้วแต่ตามจุดนะ บางคนมันโอ้โหอาจารย์เห็นเยอะ เห็นอะไร ทุกที่อ่ะต้องแก้หมดอ่ะจะแก้มากแก้น้อยเนี่ยนะครับบางคนคุณ ไปนั่งกินข้าวอยู่ใต้ส้วมนะ มีนะ มันคือบางที่มัน เนื้อที่ไม่พอ บ้านบางที่มันก็ ยังไงก็ไม่รู้นะ คุณต้องไปหานั่งกินข้าวหน้าบ้านนะดีที่สุดนะ อันนี้ได้ CMC ใบที่54โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ย นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีคุณจะประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็การงานดีประสบความสำเร็จนะครับไม่ควรที่จะลืมตัวนะอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ นะครับการร่วมหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นเป็นผลดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ คืออาจารย์เห็นดวงหลายคนเนี่ยที่มาดูอาจารย์นะถ้าตามดวงจีนเนี่ย หลังบางคนนะหลังกรกฎามังกรเข้า ธาตุน้ำมีกำลัง โอ้บางคนธาตุทองตามดวงของใครของมันนะ <laughs> คนธาตุทองธาตุน้ำเนี่ย คุณจะมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย นี่นะทายไว้เลยสิงหากันยาเนี่ย นะครับคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะต่อมา พูดถึงในเรื่องของ ความรักนะของท่านเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะนี้ ความรักก็ดีนะ มีความสุข พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะครับแล้วก็การสมัครงานคุณมีโอกาสได้งานทำ คะแนนสอบดีมากพูดถึงดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ คุณก็มีโอกาสรักษาหายให้โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารขยายตัวหลอดเลือด หลอดอาหาร แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมนะทุกคนนะ12ราศี12ปีนักษัตรดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสำคัญ เพราะนับตั้งแต่ หลังพฤศจิกาเนี้ย ปีเนี้ยจะมีพบโรคใหม่ๆเกิดขึ้น จะมาทางนู่นน่ะแถวฝรั่งอ่ะ ทางนู้นน่ะ น้ำแข็งขั้วโลกละลายครับมหาศาลเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างในมั่ง โรคภัยไข้เจ็บที่มันถูกสตาร์ฟแช่แข็งไว้อาจจะละลายออกมา แล้วเสร็จแล้วก็จะมาเป็นเชื้อโรคต่างๆนานาปะปนในน้ำนะหรือบางทีเนี่ยภูเขาน้ำแข็งที่มันแข็งเนี่ย มันก็กั้นอีกโซนหนึ่งซึ่งในนั้นก็น่าจะมีน้ำหรือมีสิ่งมีชีวิตหรือมีสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ที่เรายังไม่เคยพบเห็น อาศัยอยู่ มันอาจจะโผล่พรวดออกมา อาจจะเป็นเมกาโลดอนก็ได้ใช่ไหมเหมือนดูหนังอะ <laughs> สัตว์ประหลาดที่มันจะมาเติบ ออกมาอย่างเงี้ย คุณก็ดูหนังเยอะๆนะ <laughs> มันเป็นเรื่องจริงนะครับ คุณอย่าทำเป็นเล่นไป มันก็ต้องรอการพิสูจน์นู่นนี่นั่น อันนี้ มาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิดนะครับพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นในวันนี้ก็คือ สีแดง นะสีที่ดีก็จะมีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุด นะครับในวันนี้ก็คือสีม่วงครับ สีม่วงดีสุดทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียง ใต้นะครับดีนะทิศที่ดีก็คือออกเฉียงเหนือในวันนี้ ให้ระวังฟืนไฟไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนรั่ว นะครับในดวงชะตา ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข475 475นะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ คนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยดวงชะตาเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เกรงใจคนการพูดคุยก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะการติดต่อสื่อสารต่างๆดีนะครับ ต่อมาคนเกิดวันอังคารให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อย นะ นู่นนี่นั่นภูมิคุ้มกันภูมิแพ้ ระวังอุบัติเหตุนะครับการผ่าตัด นะต่อมาคนเกิดวันพุธ กลางวันการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารมีคนเชื่อถือคุณ นะครับ คนเกิดวันเสาร์ดีครับ สิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะกู้แบงค์ผ่าน แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสนะสติปัญญาความรู้ความสามารถคุณเป็นทรัพย์นะ เงินทองประสบความสำเร็จ นะครับบางคนเนี่ยอาจารย์ก็เสริมดวงชะตาไปให้ นะที่มาดูดวงเสริมดวงนู่นนี่นั่น นะครับดวงไทยก็เสริมให้เต็มที่ นะก็ต้องใช้ระยะเวลาเสริมทั้งไทยทั้งจีนครับ ดวงจีนก็มีสี่เสา ไม่สี่เสาเทเวศไม่ใช่นะ <laughs> ฐานปีคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณดีไหมชงไหม ฐานเดือน คือการงานธุรกิจ นะครับของคุณชงไหม ฐานวันคือเจ้าชะตาตัวคุณ นะครับเป็นอย่างไรความรักคู่ครอง นะชงไหม ฐานวัน ลูก นะบุตรคุณชงไหมเป็นอย่างไร นะครับสี่เสา มี8เม็ด <laughs> โป๊ยหยี่สีเขียว ก็ต้องมาดูนะ เวลาอาจารย์เสริมเนี่ยก็จะดูให้คุณ นะว่าจะเป็นหลักซาฮะหรือเป็นแบบซ้ำง้วนก็ดูไปหมดแล้วก็ดูเอ๊ะคุณขาดอะไร เสริมดวงที่จะไม่ชงกับคุณ นะครับมันจะมีตำแหน่งเนี่ยทั้ง8ทิศ สัตว์มงคลทั้ง8ทิศ นะครับจะต้องดูจากดวงคุณว่าเอ๊ะ จะได้แบบว่าเสริมไงสัตว์มงคลเนี่ยแต่ละทิศเนี่ยตามดวงคุณเนี่ยจะได้รับเคราะห์แทนนะ รับเคราะห์แทนคุณ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเตาครัวเนี่ยนะ ผังที่อาจารย์ส่งให้กับคุณไปเนี่ยที่คุณจะเห็นว่าสีแดงๆเนี่ย นะมีตำแหน่งภัย6พิฆาต5ผีมรณะไอ้ตำแหน่งสีแดงๆเนี่ยให้ไปวางห้องน้ำไปวาง เตาครัวเตาไฟเป็นห้องเก็บของ นะครับตำแหน่งเตาครัวเนี่ยคุณก็ไปวางได้ แต่ห้ามวางทับปีเกิดของเจ้าบ้านคุณจำไว้นะ ไม่ได้ ทับปีเกิดของเจ้าบ้านไม่ได้นะครับใครเป็นเจ้าบ้านก็ต้องดู อย่างเช่นถ้าคุณเป็นลูกใช่ไหมถ้า พ่อแม่คุณปีเกิดเนี่ยโอเคเตาไฟไม่ทับไม่เป็นไรแต่มันทับคุณเป็นลูก นะแต่ถ้าเมื่อยามใดพ่อแม่ไม่อยู่แล้วคุณมาเป็นเจ้าของบ้าน ก็ต้องเปลี่ยนย้ายเตาไฟนะครับ <laughs> ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาอุปสรรคนะ อันนี้ต่อมา พูดถึง ไหนวะเนี่ย คนเกิดพุธกลางคืน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาอาจจะเหนื่อยนะ ต้องใช้ความอดทนนะทำให้ดีที่สุดนะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์นะเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือด้านการเงินเป็นอย่างดีครับ ไม่ต้องห่วง นะต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าความเสียหายจะมีเข้ามาอย่างรวดเร็วให้ระวังในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับเป็นสำคัญ หลายคนเนี่ยต้องระวังนะเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ปั๊บอันนี้เรียบร้อยครบต่อมาจะมาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day ได้เวลาสนุกแล้วสินะครับวันจันทร์วันนี้นะดาว เนปจูนก็เสียอยู่นะ แล้วก็ดาวพุธเสียศุกร์ก็เสียอยู่ แล้วก็ดาวจันทร์ย้าย 1 ทุ่ม 24 นาทีเข้าสู่ราศีพฤษภ เล็งชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับแต่ดีในดวงชะตา นะ จันทร์เป็นมหาอุดคือวาสนาสูงส่ง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และคุณเป็นคนตาดุ จันทร์มหาอุดคนตาดุ จันทร์มหาจักรตาคม จันทร์เกษตรตาหวานกลางคืนนอนระวังมดขึ้นตานะ เบาหวานขึ้นตา <laughs> มันเป็นมุกนะมุกอาจารย์ที่เล่นมาหลายปีแล้ว ถ้าตาคุณเป็นนิดก็เหล่เก้ <laughs> เล่เหล่ โอ้ย แล้วแต่เลยนะ แต่ถ้าดวงชะตาผู้ชายเนี่ย มักจะไม่ค่อยถูกกับผู้หญิงเพราะจะมีเรื่องหยุมหยิมครับ แปลกนะ อาจจะส่งผลให้นิสัยสันดานเหมือนผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้นะเจอคนสวยไม่ได้อะไรอย่างนี้ อันนี้ต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวครับตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจีนบอกทำได้ คุณก็ทำไป นะครับนะ วันนี้29วันจันทร์ วันนี้นะครับจันทร์ที่29นะต้องบอก เป็นวันประสูติของเทพเจ้ากวนอู นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้บูชาเทพเจ้ากวนอู เดี๋ยว อยู่ถ้าไม่ลืมนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปปกให้ บางทีมันดูปฏิทิน นะเทพเจ้ากวนอูคุณก็สวดมนต์บทของเทพเจ้ากวนอูอ่ะ นะครับนะโมไตซือไตปุยฮกหมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียโก้ฮุกเง็กหัวไตเทียนจุนเนี่ยคุณก็สวดไป นะครับขอพรเป็นมงคล นะ วันนี้นะครับวันม้าไม่ถูกกับชวด เพราะฉะนั้นวันนี้คนปีหนูเนี่ยหนัก นะครับคุณต้องระวังนิดนึงเพราะไม่ดีปีเดียวคุณต้องเข้าใจคำว่าชงนะ ไม่ดีปีเดียวคือปีหนูปีอื่นดีหมด ไม่มีปัญหา นะครับคนปีหนูคุณจะต้องไปหาพวงกุญแจแพะมาติดตัวไว้ ป้องกันไว้ก่อนผ่อนหนักให้เป็นเบา นะครับวันนี้เป็นวันกะโง่นะครับไม้กะต้นไม้ใหญ่ คนเป็นต้นไม้ใหญ่มักจะเป็นที่พึ่งพาเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีคนมาอาศัย ขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นต่างๆวันนี้เป็นธาตุไม้นะครับ ไม้นี้มาเนี่ยนะครับคนธาตุไม้ดีอยู่แล้วมีกำลัง แล้ววันนี้ธาตุไม้ก็จะไปส่งเสริมคนธาตุไฟ ให้ลุกโชติช่วงชัชวาล <coughs> นะเป็นมงคล นะครับแล้ววันนี้ธาตุไม้ก็จะมาดูดปุ๋ย <laughs> คนธาตุดินระวังนะจะมีคนมายืมเงินนะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะครับแต่แล้วก็วันนี้ถ้าคุณจะเอาเงินจากฟ้าให้คุณใส่สีขาว นะครับไปตัดไม้คุณจะได้เงินได้งาน นะครับถ้าคุณจะไปหางานทำจะไปสมัครงานใส่สีขาวไปนะครับใครที่กำลังตกงานอยู่ วันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดร้านรับตำแหน่ง นะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูเครื่องบดนะ เหมาะกับกิจกรรมสร้างเขื่อนถมบ่อถมที่ดิน นะครับ คืออาชีพ อสังหาริมทรัพย์ที่ดินรับถมที่ต่างๆนี่คืออาจารย์เห็นหลายคนอ่ะร่ำรวยทั้งนั้นน่ะ คุณคิดจะถมที่ นะคิดจะถมที่ ให้คิดถึง ท่านมหาเศรษฐีแดงแห่งชลบุรีนะคุณไปถมที่เลยรวยประสบความสำเร็จคิดถมที่ไง <laughs> ไม่รวยแน่นอน อันนี้อุดรูรั่วครับ ซ่อมแซมฝังศพเก็บทรัพย์ เก็บทรัพย์ได้นะวันนี้คุณมีเงินอะไรมาก็แล้วแต่เก็บ ใส่ตู้เซฟเข้าไว้ ถ้าคุณไม่พอเก็บแบ่งไม่จานเก็บได้ไม่เป็นไรเก็บให้แต่ ต่อมาทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 3ถึงตี 5 11 โมงถึงบ่าย 3 โมง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม สีเสริมประจำวันเขียวอ่อนเขียวเข้มสีโชคลาภก็คือสีขาวเทาทอง ใช่ไหมไปตัดไม้ครับ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอผ่าน เดือนนี้ไปเรื่อยๆคนธาตุทองธาตุน้ำเนี่ย สบายสบาย มีโอกาสรวยประสบความสำเร็จนะ ขอคุณโชคดีซะ อันนี้ ต่อมามาพูดถึง ตามราศีจักรครับ เริ่มเมษ คนราศีเมษดวงชะตาคุณการงานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดาวประจำตัวคุณอยู่ภพการเงินก็จะหาเงินหาทอง นะช่วงนี้เนี่ยญาติพี่น้องก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับส่วนการเงินก็ได้เงินครับ วันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาราบรื่นดีนะ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับจะมีเพื่อนฝูงมาหาสู่ติดต่อ นะ การงานวันนี้นะครับอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทน ในการทำงานส่วนการเงินถือว่าทำธุรกรรมก็จะผ่านประสบความสำเร็จ นะ แต่ให้ระวังนิดนึงอุบัติเหตุนะครับเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ ต่อมาชาวราศี เมถุน คนเมถุนการงานของคุณมันเป็นวินาศอยู่ เพราะฉะนั้นการงานคุณต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน หรืออยู่เบื้องหลังเนี่ยถึงจะดี นะครับในดวงชะตา มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ลับๆไม่เปิดเผย ต่อมาด้านการเงินของคุณเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวพระจันทร์ก็เข้ามา การเงินคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะ วางแผนการเงินให้ดี ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนกรกฎดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในสังคม ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภ นะครับ วันนี้คุณไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดี นะครับ คุณ คนกรกฎเนี่ยดีนะ ร้านเปี่ยวไม่มีคนไม่มีหมาเดินสักตัวหนึ่งคุณเดินเข้าไป หลังจากนั้นจะมีคนเดินต่อคุณเป็นสิบสิบคน <laughs> ผีหรือเปล่าเนี่ยมาจากไหนนะ <laughs> มันจะมีเข้ามานะทำเป็นเล่นไปนะ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย นะไม่ค่อยดีนะครับ การงานก็ระมัดระวังนะจะมีปัญหาเรื่องงาน ต่อมาชาวราศีสิงห์คนราศีสิงห์เนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงาน โอ้ยหลายคนปัญหาเยอะแยะนะ บางคนจะถูกยึดที่ยึดบ้านบางคนจะ2 วัน 3 วันเนี่ยโอ้โหเครียดเหลือเกิน <laughs> อดทนดวงคุณเนี่ยมาแล้ว นะดวงคุณมาแล้ว มันเพิ่งเข้าอ่ะตั้งแต่24แล้วมันยาวไปก็ หลายอ่ะ หลายวันหลายวันยังไงคุณดีอยู่แล้วแหละไม่มีปัญหาหรอก นะขอให้อดทนใจเย็นๆนะแล้วก็บางคนก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีปัญหาระวังเอกสารสัญญานิดนึง นะครับ ต่อมาชาวราศี กันย์ คนราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยการงานเริ่มดีขึ้น หลายคนเริ่มขยับขยาย เพื่อนตัดหน้างานก็ช่างมันใช่ไหม <laughs> นั่งข้างๆกันตามลูกค้ากูไปอยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> แล้วมัน จะทำงานกันยังไงใช่ไหม แย่งกันไปแย่งกันมา ส่วนการเงินวันนี้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะพยายามทำบุญนะครับของที่เป็นคู่ๆเอาไว้นะ ต่อมาชาวราศีตุลคนตุลเนี่ยการงานเยอะ นะครับมีปัญหาที่ต้องแก้ไขมีคนมาขอความช่วยเหลือมีเรื่องยุ่งๆเข้ามามากมายการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ ต่อมาชาวราศี พิจิกคนพิจิก หลายคนเป็นไงมั่ง เป็นไปตามที่อาจารย์บอกทำนายเป๊ะการงานคุณเริ่มดีขึ้นแล้ว บางคนบอกก่อนตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายมา ไปขอความช่วยเหลือใครไม่ได้สักคน พอหลังอาทิตย์ย้ายคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแล้วครับและงานคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินวันนี้ก็มีเงินเข้ามานะครับ ต่อมาชาวราศีมังกร ธนู คนธนูดวงชะตาคุณเนี่ย คุณจะต้องจำไว้ คุณดวงคุณต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อแสวงหาชัยชนะและความสำเร็จ คุณต้องรู้ไงแต่ถ้าคุณบวกลบคูณหารแล้วถ้ามัน ไม่ดีก็อย่าไปดีที่สุดไม่เจ็บตัวนะ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวเสาร์คุณอยู่สหัชชะ มีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆคุณก็มีโอกาสได้เงินเก่าๆนะครับเรื่องงานใจเย็นเดี๋ยวจะดีขึ้น นะครับระวังคำพูด นะ ต่อมาชาวราศีมังกรคนราศีมังกรดวงชะตาคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงานหรือเป็นสัญญาในทิศทางที่ดี นะครับการเงินของคุณต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ นะคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามานะแต่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ บางคนเนี่ยเพิ่งส่งไลน์มาหาอาจารย์นะ <laughs> ขับรถชน <laughs> เลี้ยวนิดนึงใช่ไหม ฟาดเคราะห์ไป ฟาดเคราะห์ไปเดี๋ยวรวยขึ้น ต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย อิทธิพลดาวอังคารก็อยู่พันธุการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ส่วนการเงินก็จะมีเงินเข้าบ้านดี นะครับจะมีความสำเร็จมีโชคลาภได้จากสิ่งเก่าๆนะความรักยังไม่ค่อยดีนะครับต่อมาชาวราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยดาว การงานเนี่ยพฤหัสบดีอยู่สหัชชะการงานมั่นคง การเงินก็ดีจะได้เงินจากทางไกล นะครับหรือคุณจะต้องเดินทางติดต่อสื่อสารถึงจะได้เงินประสบความสำเร็จ ด้านความรักก็ดี นะครับแต่ให้ระวังฟืนไฟนิดนึงอุบัติเหตุนะครับหรือมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่านะ ชาวราศีมีนนะครับ โอเคครบแล้วทั้ง12ราศีถ้าในสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ